เรียนนะครับว่า ระยะเวลาที่ท่านอธิบดีพูดเมื่อกี้ว่า หรือพี่อยากพูดเรื่องหกเดือน ผมเริ่มมีการคาดคะเนว่าเรื่องมัน แต่ว่าผมในฐานะตัวแทนรัฐมนตรีเนี่ยนะครับคำพูดของคุณอัจฉริยะก็จะเหมือนเดิมเหมือนที่คุณณวัฒน์พูด ทุกคำพูดจะถึงท่านรัฐมนตรีทั้งหมดว่าท่านมีความรู้สึกอย่างไร และตัวผมเองในฐานะที่ อยู่ที่กับท่านรัฐมนตรีในฐานะที่ปรึกษาเนี่ยก็จะมีส่วนเร่งรัดนะฮะที่ที่จะทำให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะครับอันนี้รับปากได้เลยครับว่าเราจะไม่ล่าช้าแล้วเราจะไปตามขั้นตอนทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลครับเรื่องระยะเวลาแล้วก็ ท่านติดขัดเมื่อไหร่มาถามว่าเมื่อไหร่นี่นะครับไม่ต้องยกกันมาทั้งหมดก็ได้เสียเวลาแล้วก็เห็นใจพวกท่านในการใช้เวลา
เดี๋ยวฮะเรามาด้วยความเต็มใจ
เต็มใจผมรู้ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องขออธิบายนิดนึงนะท่านที่ปรึกษาครับ อย่างที่ทุกท่านพูดไปเนี่ย แล้วท่านอธิบดีผมว่าท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญมาก่อน ที่จะมานั่งอยู่ในตำแหน่งนี้ ท่านต้องรู้ ถ้าถอดจิตวิญญาณเป็นเหมือนชาวบ้านปกติอย่างเช่นล่าสุดบอกว่าแตงโมก่อนก่อนตกน้ำได้แตะเรืออยู่อีกประมาณสิบวิ ถ้าเราดูกันเผินๆข้อมูล ไม่เหมือนเดิมตลอดเวลา นั่นเท่ากับมันจะต้องมีข้อมูลเท็จเอาเข้าไปในสำนวนเราก็เห็นชัดเจนแล้วสมมุติเอาเรื่องง่ายๆแค่นี้ แล้วถ้าสิบวินาทีนับหนึ่งถึงสิบวินาทีความเร็วทั้งหมดแปดน็อตตามที่แจ้ง ท่านทราบไหมครับว่าแปดน็อตได้เท่ากับความเร็วกี่กิโลเมตร เท่ากับ หนึ่งจุดแปดสี่ ประมาณ แปดสิบห้า นะครับคูณแปดนะครับหารสามร้อยหกสิบก็คือหกสิบนาทีหกสิบวินาทีเป็นหนึ่งนาทีหกสิบนาทีเป็นหนึ่งชั่วโมงนั่นเท่ากับว่าคุณแตงโมตกลงไปแล้วเหมือนเล่นเจ็ตสกีที่บานาน่าโบ๊ทนะครับอีกความยาวประมาณสี่สิบเอ็ดเมตรยังไม่ตกนะครับยังโลแล่นไปกับเรือท้ายเรือยังไปได้เรื่อยๆสี่สิบเอ็ดเมตร ผมว่าทุกอย่างมันประจักษ์ด้วยหลักฐานเท็จจนไม่รู้จะเท็จขนาดไหนเพราะฉะนั้นถ้าเกิด ท่านอธิบดีหรือเสียดายที่ท่านรัฐมนตรีไม่มานะฮะถ้าไม่มาเดี๋ยวเราจะยกไปหาท่านรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง นะถ้ารัฐมนตรียังไม่รับเราจะไปหานายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งเพราะสนิทกัน เดี๋ยวบอกมดดำจัดให้ นะครับเพราะมันไม่มีประโยชน์เลยที่เราจะมาประวิง นะฮะทุกอย่างมันชัดเจนจนไม่รู้จะชัดเจน จี พี เอส อะไรทุกอย่างมันชัดไปหมดละและเมื่อวานซืนนี้คุณแม่ผู้ให้กำเนิดบอกแล้วว่าอยากให้รื้อ พูดออกมาเต็มโซเชียลเน็ตเวิร์กไปหมดแล้ว หลักฐานเบี้ยวจนไม่รู้จะเบี้ยวขนาดไหนแล้วแล้วถ้าท่านจะใช้เวลาประวิงอีกแล้วท่านจะพูดเพียงแค่วาวาทกรรมสวยๆเร็วที่สุดเท่าที่เร็วได้เร็วของท่านอาจจะโคตรช้าสำหรับประเทศไทยก็ได้ใครจะรู้ นะฮะอย่างเช่นวันนี้ผมก็มานั่งรอผมก็เร็วเร็วนะฮะท่านก็มาเร็วนะฮะแต่สุดท้ายท่านรัฐมนตรีก็ไม่มานะครับเพิ่งจะแจ้งมาว่าไม่มา แล้วส่งท่านสมบูรณ์มาท่านสมบูรณ์ก็พูดได้เพียงว่าจะเอาทุกอย่างไปพูด จะเอาทุกอย่างไปบอก เอาสาระสำคัญคือไม่ต้องเอาไปบอกอยากให้เอาไปปฏิบัติ เพราะถ้าบอกอยู่เนี้ยมันไม่จบ เพราะฉะนั้นผมคาดหวังกับท่านอธิบดีเป็นหลัก เมื่อไหร่จะใส่ธงให้พี่ยักษ์ พูดตรงๆผมยังมีความเชื่อมั่นพี่ยักษ์ว่ายังเหลือความหวังให้กับคนไทย ถ้าถูกเอาเปรียบเรื่องกฎหมายมาที่นี่ได้ เป็นไปได้ไหมครับท่านอธิบดี ขอไม่เกินหนึ่งเดือนก่อนที่มันจะสายเกินไป หรือขอก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า ที่จะสืบพยานสุดท้ายได้ไหมครับ
นะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวม
ได้ไหมครับ
ต่างๆนะแล้วก็ จะประชุมกันให้ก่อนหนึ่งเดือน
ได้ผลนะ
นะ เพื่อให้รู้ว่าเราจะสามารถดำเนินการได้อย่างไรบ้าง ให้ให้เสร็จในขั้นตอนแรกเนี่ยภายในหนึ่งเดือน
อ่ะทุกคนขอบคุณท่านอธิบดียกมือไหว้ อ่ะสื่อมวลชนไหว้ค้างไว้ถ่ายภาพเดี๋ยวให้พูดนะคุณหมอถ่ายภาพเลยนี่เรามากราบ เราเป็นเจ้าของภาษีทุกบาททุกสตางค์นะฮะอย่าเจ้ายศเจ้าอย่างอย่าใช้อำนาจยศถาบรรดาศักดิ์ให้ดูรู้สึกเป็นชนต่างชั้น นะครับท่านอยู่ได้เพราะเงินของพวกเราน้องๆทุกคนเนี่ยขายของทุกวันเอาภาษีให้กับรัฐบาลเพื่อเอาไปบำรุงทุกหน่วยงานเพราะฉะนั้นย่อมมีสิทธิ์จะเรียกร้องมาตรฐานในการใช้กฎหมาย และ มีสิทธิ์ที่จะต่อต้านคนที่พูดลอยลมไปเรื่อยๆเพื่อให้เวลามันผ่านไปจนเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตกลงเนี่ยมีใครบ้างที่ร่วมขบวนการ อย่าทำให้เราต้องสงสัยและหนักใจถึงขนาดนั้นว่าสังคมไทยเราจะไม่มีวันเปลี่ยน อำนาจเงินอำนาจของยศ มันจะยิ่งใหญ่เกินกว่าความยุติธรรม เรื่องแตงโมแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือคำว่าศักดิ์ศรีของคนไทยทั้งประเทศมันค้ำคอพวกเราอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีตำแหน่งต่อให้เป็นรัฐมนตรีก็ต้องให้ความสนใจมากกว่านี้ นะครับต้องให้ความสนใจมากกว่านี้ นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟกับ ทั้งประเทศถ้าไม่เช่นนั้นในอนาคตใครจะมาลงเลือกตั้งก็ไม่เอา เราต้องช่วยกันจำว่าใครทำให้ประเทศเราล้าหลังหรือชักช้านะครับต้องขอขอบคุณพี่ยักษ์ขอเสียงปรบมือดังๆให้พี่ยักษ์หน่อยเป็นความหวังต้องให้รับคดีขอเสียงปรบมือดังๆให้ท่านอธิบดี นะฮะแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้ท่านรัฐมนตรีซึ่งไม่ได้มาเดี๋ยวฝากเสียงไปทางผู้ช่วยปรบมือฮะ เดี๋ยวก่อนฮะยังไม่เสร็จครับ ยังมีฮะนี่คือนายแพทย์ผู้ซึ่งมีข้อมูลทุกอย่างผมมีข้อมูลกันหมดทุกอย่างนะท่านผู้ช่วยถ้าท่านอยากจะช่วยจริงๆอ่ะใจเย็นๆฮะนะฮะ คือผมชอบทำงานเร็วๆแล้วชัดเจน นะครับอย่างเช่นวันนี้ผมรู้สึกไม่แฮปปี้มากท่านผู้ช่วยจะให้ไปรับซองตรงนู้นตรงนี้มันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติโอ้โหไอ้แค่มายื่นและอธิบายเนี่ยตรงนี้มันก็จบแล้ว มันจะไปลีลาอะไรกันนักกันหนาต้องไปยืนตรงนั้นเป็นธรรมเนียมปฏิบัติผมไม่รู้ถ้ามัวแต่รอธรรมเนียมชาตินี้เราจะไม่ไปไหนกันเลย นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขอความร่วมมือด้วยว่าเรามาเพื่อ ผล เราไม่ได้มาเพื่อจะมาหาเรื่องกัน เพราะฉะนั้นอย่าตั้งการ์ดสูงนัก เจ้าหน้าที่ที่นี่ก็เหมือนกันคุณปงคุณป๊อปวุ่นวายไปหมดกับสื่อมวลชนให้ถอยไปทางนู้นให้ถอยมาทางนี้ กล่าวอ้างตำแหน่งตัวเอง เรามาเพื่อให้ประเทศไทยเดินหน้า พวกคุณต้องให้ความร่วมมือด้วยนะครับ อาจารย์มีอะไรจะพูดเชิญครับ อีกสักไม่เกินห้านาทีครับ
คืออันอย่างแรกเลยนะครับ ความคาดหวังของประชาชนนะฮะอย่างน้อยที่สุดนะครับ เรื่องของการผิดพรบคอมพิวเตอร์นำข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์การหลอกลวงประชาชนของข้าราชการเนี่ยมันต้องมีเจ้าภาพรับผิดชอบครับ นะฮะซึ่งอันนี้ง่ายง่ายๆมากเลยคือเรื่องเอาแผลมาต่างประเทศมา หรือเรื่องแก้ จี พี เอส เรื่องแก้วงจรปิด หรือปัสสาวะที่ร้านตานิดแล้วแล้วมาบอกว่าไม่ปัสสาวะอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะอย่างน้อยที่สุดต้อง มันเป็นเรื่องที่ ดี เอส ไอ น่าจะทำได้นะครับ แล้วก็ง่ายมากนะ อันที่สองคือเรื่องของน้องๆมิสแกรนด์ที่เขามาช่วยในรายนี้เป็นเป็น social movement ที่สำคัญนะฮะ คือน้องเขาทำอะไรบ้างฮะอันที่หนึ่งนะฮะเรื่องของการตกท้ายเรือเขาสามารถทำให้เห็นว่าตกท้ายเรือไม่โดนใบพัด ปัสสาวะท้ายเรือทำไม่ได้ใช่ไหมฮะเขาสามารถทำให้เห็นเพราะฉะนั้นในเมื่อปัสสาวะท้ายเรือทำไม่ได้ตกไม่โดนใบพัดก็จบแล้วครับ เรื่องอื่นมัน มันมันไม่ใช่แล้วครับนะมันเป็นเรื่องเท็จหมดครับ อันที่สองคือตอนที่ ไปถ่ายรูปตอนกลางคืนนะครับ น้องเขาก็ได้ สาธิตนะครับ ที่เป็นภาพตัดต่อเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยครับ แตงโมมีภาพคู่เพียงภาพเดียวในเวลากลางคืน ซึ่งหลังจากที่น้องเขาทำมิสแกรนด์ได้ทำนะก็ให้รู้ว่ามันไม่สามารถทำได้ในทางเทคนิค คือกายวิภาคของมนุษย์ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ ตุ้มหูยังไงก็ปรากฏครับ ก็คือเรื่องของรูปตัดต่อที่เป็นเท็จอันนี้ฮะต้องมีคนช่วยรับผิดชอบ ในเรื่องเวลาแก้ไข ยี่สิบสองจุดหนึ่งสาม และอย่างอื่นมันจะตามมาครับท่านครับ
คือผมว่ามันหาข้อมูลไม่ยากนะครับ ง่ายมาก อย่างรูปเนี่ย ก่อนที่ท่านจะมาตอนนี้ท่านรู้ไหมครับว่ารูปแตงโมมาจากที่ไหน ผมเรียนถามท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีฮะ
เอ่อต้องต้องถาม
โอเคฮะ นะฮะ เราจะแก้ปัญหาเราต้องรู้ปัญหา เราต้องรู้ข้อเท็จจริง รูปของแตงโมก็ถูกขโมยมาจาก อินสตาแกรม ในรูปที่เอาไปตัดต่อ ผมมีข้อมูลเก็บหมดแล้วทุกอย่าง นะครับ เราต้องรู้เท่าทันหมดนะฮะ รูปที่เสียชีวิต มีลักษณะเหมือนไพ่หลังด้วยท่านเคยเห็นไหมฮะ
อย่างอย่างอย่างที่ผมเรียนฮะก็คือวันนี้นะครับเอ่อผมเนี่ยมาก็คือเป็นการที่เปิดรับ
ไม่ไม่ท่านท่านท่านผมเข้าใจท่านท่านไม่ต้องอธิบายแล้วผมเข้าใจในตำแหน่งท่าน
ขออนุญาต คุณครับไม่ทราบเออมีเรื่องที่จะมา
เดี๋ยวกันครับ คุณใจเย็นๆ คุณอย่าเพิ่งตัดบท คุณก็อีกคนหนึ่งนะที่จะไล่ผมออกไปข้างนอก คุณทัศน์ใช่ไหมคุณอะไรนะ คุณตั้ม อ่า อ่ะ เปิด เปิดรูปแท้จริงสักรูปหนึ่งให้ท่านอธิบดีดูว่ารูปที่ไพ่หลังเหมือนถูกมัด ซึ่งไม่ค่อยมีใครเห็นนี่ท่านเป็นนายแพทย์นะครับ ถูกขับออกจากพยาน ถูกขับออกจากพยานนะครับ ท่านดูเอาแล้วกันนะครับ นี่คือรูปจริงทั้งหมดทุกอย่าง รูปนี้ใช่ไหมที่ไพ่หลัง ไม่เป็นไร เอาแค่ไพ่หลังก็พอ คือเวลาที่เราจะทำงานกันนะฮะ ผมพูดตรงๆครับ ท่านที่ปรึกษา เด็กรุ่นใหม่เก่งมาก เพราะฉะนั้นเราจะมาเชยล้าหลัง ไม่รู้ไม่ได้ การจะไปยืนตรงไหนสักอย่างหนึ่งต้องรู้ทุกเรื่อง อันนี้เชิญบันทึกภาพได้เลยครับ นี่คือรูปจริงที่ขึ้นมา ต้องขออภัยสำหรับผู้วายชนด้วย เหมือนถูกมัดมือไพ่หลังครับ เรายังมีรูปในนี้อีกเยอะที่เราเก็บไว้เป็นความลับมากมายก่ายกอง ที่เป็นรูปฟกช้ำดำเขียว มีร่องรอยเต็มตัวไปหมด แต่สิ่งเหล่านี้เข้าไปอยู่ในหลักฐานไหม ผมไม่รู้ เพราะฉะนั้นเพียงพอไหมครับ ท่านอธิบดีว่าเราจะต้องมาคุยหาความจริงแค่เศษเสี้ยว ในนี้มีอีกประมาณ ยี่สิบ ภาพ ภาพจริงทุกภาพครับ นะ เขามีหมดแล้วครับ มีหมดนะฮะ คือพี่ยักษ์รออย่างเดียวครับ รอให้ท่านอธิบดีเปิดไฟเขียว ท่านมีเต็มเต็ม
ขออนุญาตนะครับ
ทุกอย่าง
นิดหนึ่งก็คือว่าเดิมทีเรานึกว่าท่านรัฐมนตรีจะมา และมันก็เป็นไม่เป็นเช่นนั้นนะครับ ประการที่สองที่ท่านพูดว่าจะทำให้เร็ว แล้วก็อย่างเป็นธรรมทั้งสองประการนะครับคำว่าเร็วเนี่ยนิยามมันไม่เท่ากันนะครับ ณเวลาตอนนี้เราต้องการแค่ยอมรับแล้วหรือไม่ว่ามีเรื่องเท็จที่เกิดขึ้นในคดีนี้ แค่นี้ง่ายๆครับ มันจริงๆไม่ต้องยืดเยื้อไปถึงว่า
จะต้องไปรวบรวมให้
จะต้องไปรวบรวม ผมว่าเรื่องแรกก่อนเลยมันเท็จจริงไหม ที่ว่าบาดแผลด้านขวามือเกิดจากใบพัดเรือ ก็ดีนั่งปัสสาวะท้ายเรือ และเป็นเรื่องปกติที่เป็นไปได้ ทุกคนที่เขามาเนี่ยเขาที่ทดสอบเนี่ยนะครับ แค่นั่งก็เปียกแล้ว เป็นไปได้เหรอครับ ยืนขึ้นเพิ่งรู้ว่ากระโปรงเพิ่งเปียก เขารู้กันตั้งแต่ตอนนั่งแล้ว ทำไมการโกหกหรือการกล่าวเท็จที่ประชาชนเขารู้กันหมดเนี่ยยังจะต้องใช้เวลาในการสืบสวนสอบสวนหลายๆเดือน แม้กระทั่งกรณีที่เราพูดถึงว่าภาพตัดต่อจริงหรือไม่ แก้เวลาจริงหรือไม่ มันเป็นวิทยาศาสตร์ครับ มันไม่ต้องใช้เวลาอะไรเลย
มันได้หมดแล้วครับ
และยาเสพติดเป็นเรื่องจริงไหม
ฮะ
นะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ง่ายตรงไปตรงมา มันไม่มีเหตุผลใดที่จะใช้เวลาบอกว่า สามเดือน หก เดือน เวลานี้ผมคิดว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษ หัวหน้าชุดจำเป็นต้องมีอำนาจครับ นี่เป็นข้อแรกก่อน
และ ครับ
ครับมันถึงจะเริ่มเริ่มนับหนึ่งได้แต่ท่านพูดว่าเอ่อรวมรวบรวมพยานข้อเท็จจริงเราก็รวบรวมส่งหมดแล้วครับแต่ถ้าเกิดมันใช้เวลานานเกินสมควรทุกอย่างจะเปลี่ยนหมดความยุติธรรมมันจะกลายเป็นความอยุติธรรมเพราะมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากนั้นได้ครับ
เชิญครับท่านครับ
ขอขออนุญาตนิดนะฮะถามพี่ยักษ์ที่เป็นหัวหน้าแล้วเนี่ยเขานัดทีมพวกท่านเนี่ยจะมารับในวันที่ยี่สิบสองนี้เพราะฉะนั้นท่านก็วันที่ยี่สิบสองเนี่ยท่านท่านมาเลยแล้วก็เอาพวกนี้ส่งเข้าสรุปแล้ววันที่ยี่สิบสองนี้นัดแล้วพี่ยักษ์บอกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านที่ดีพูดแล้วว่าภายในหนึ่งเดือนนะฮะจะมีความคืบหน้าในเรื่องนี้ซึ่งท่านสามารถจะเสพได้ว่าทำอะไรไปถึงไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่ยี่สิบสองท่านรวมมาทั้งหมดเลยมีพยานกี่คนที่จะมาให้ข้อเท็จจริงรูปภาพพวกนี้ที่ท่านอาจจะไม่ได้เข้ามาในสำนวนใช่ไหมฮะ บางส่วนเข้ามาแต่ยังไม่ครบเพราะฉะนั้นยี่สิบสองเนี่ยท่านเอามาให้ คุณณัฐพลเลยนะฮะแล้วก็จะมีการบันทึก
อ่า
เรียนเรียนท่านท่านที่ปรึกษาครับ ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าเรามีพยานบุคคลที่เป็นเจ้าที่ราชการ ทีนี้เนี่ยถ้าเชิญมาเนี่ยเขาไม่มา เพราะต้องมีดาบก่อนครับเพราะพี่ยักษ์ต้องออกหมายเรียกครับนะครับ
ไม่ไม่เป็นไรก็คือวันที่ยี่สิบสองเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวท่านท่านก็อย่าเพิ่งใจร้อนใจเย็นๆนะให้สิทธิ์ผู้ที่ถูกพาดพิงเดี๋ยวฟังก่อนนะท่านรู้ใช่ไหมว่าใครฟ้องเขา
รู้
ใครฟ้องครับ
สี่คน
ไม่ใครฟ้อง
ยี่สิบเอ็ดคนพนักงานสอบสวน
อ่ะแล้ว
ไม่ใช่ครับ
ยกฟ้องแล้วท่านต้องฟังเขาบ้างนะ
อ่านแล้ว
ใจเย็นๆท่านใจเย็นๆนิดนึงท่านทวีสอดส่องฮะ วันหลังส่งคนที่ใจเย็นกว่านี้มานะฮะ
คือผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า เรื่องฟ้องผมมามันไม่ใช่สาระหรอกสาระสำคัญคือเนื้อหาในคดีมากกว่าที่ศาลเนี่ยมีคำพิพากษาเขียนมาก่อนศาลหลักก็คือจังหวัดนนทบุรี ดังนั้นเนี่ยนะครับ ในคำพิพากษาของศาลหลัก เราไม่รู้เขาจะตัดสินยังไงแต่ในคำพิพากษาของในคดีหมิ่นประมาทผมเนี่ยศาลได้มีคำพิพากษาแล้วว่า น้องแตงโมเนี่ยไม่ได้พลัดตกจากเรือไม่ได้โดนใบพัดเรือแล้วก็นะครับแค่นี้มันก็เพียงพอแล้วนะครับและที่สำคัญที่สุดคือ จะให้ไปเชิญหมอนิติเวชเนี่ยมันต้องมีหมายเรียกครับถ้าไม่มีหมายเรียกเนี่ยเขามาไม่ได้ครับเพราะว่าเขาต้องเขาเป็นข้าราชการนะครับและเป็นพยานสำคัญของเราด้วยวันที่สิบหกเนี่ย ผมยังมีคนมาอุ้มผมเลยสองคนเลย ผมมีวิดีโออยู่ นะครับแต่บังเอิญว่าเจอกาดผมก่อนกาดผมเลยอุ้มคืนแทนนะครับเขาไม่จะมาอุ้มผมแต่ผมเลยอุ้มคืนไปแล้วนะผมต้องเรียนนะว่าคดีเนี่ยมันเป็นคดีที่เกี่ยวกับชีวิตผมด้วยนะครับเพราะว่าเราต้องอย่าลืมว่าเรากำลังสู้กับอำนาจรัฐของตำรวจนะครับ คนบนเรือเนี่ยพูดเลยว่า ดี เอส ไอ เขาไม่รับหรอกเขาไม่อยากมีปัญหากับตำรวจ คิดดูว่าคนบนเรือกล้าพูดสบประมาท ดี เอส ไอ เนี่ย ผมเป็น ดี เอส ไอ ผมรับไม่ได้หรอกผมพูดตรงผมอายนะครับผมเรียนนะครับว่าผมชนกับอดีตผบตรมาทุกยุคทุกสมัยนะรัฐมนตรีก็สู้กับผมในศาลมาแล้วนะครับ นายกก็สู้กับผมมาแล้วแพ้ผมมาแล้วนะ นะครับท่านนายกเนี่ยนะครับที่เป็นองคมนตรีเนี่ยฟ้องผมเหมือนกันก็แพ้ผม รัฐมนตรีฟ้องผมก็แพ้ผมตำรวจที่เป็นคนฟ้องผมก็แพ้ผมอีกนะตรงนี้ผมต้องบอกว่าคดีแตงโมเนี่ยมันได้ยุติไปแล้วว่า นะครับมันไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือมันไม่ได้เกิดจากการตกเรือ นะครับแม้กระทั่งเส้นผมสามเส้นเนี่ย นะครับที่เอาไปยัดกันตอนหลังเนี่ยก็ไปสูจน์แล้วว่าไม่น่าเชื่อถือนะผมคิดว่าตรงเนี้ยผมก็ได้ให้ถ้อยคำไปแล้วแล้วก็มอบหลักฐานไปแล้วให้กับพี่ยักษ์บางส่วน แล้วก็วันที่ยี่สิบสองเนี่ยก็นัดเอกมานะครับแล้วก็คุณหมอก็พร้อมทุกคนพร้อมเนี่ยผมคิดว่าอย่างช้าสุดเนี่ยไม่น่าจะเกินวันตรุษจีนนะครับถือว่าเป็นอ่างเปาแล้วกันนะควรจะออกเลขคดีสืบสวนให้เราได้แล้วนะครับผมไม่ได้หวังว่าจะเป็นคดีพิเศษนะครับเพราะคดีพิเศษผมรู้ว่าต้องรอรออีกกี่เดือนผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ขอให้มีพี่ยักษ์เนี่ยเขามีอำนาจในการสืบสวนสอบสวนก่อนขอแค่วันตรุษจีนก็พอครับท่านครับ
โอเค
ครับทาง อัจฉริยะไม่ไม่ต้องกังวลเรื่อง เรื่องตำรวจเรื่องอะไรนะฮะเพราะว่า ดี เอส ไอ เนี่ยถูกออกแบบมาในการดำเนินคดีกับ บุคคลที่เป็นผู้มีอิทธิพลหรือใครก็แล้วแต่ ถ้ากระทำความผิดต่อกฎหมาย แล้วกฎหมายเนี่ยเปิดช่องให้เราสามารถมีอำนาจที่จะทำได้ เรามีการดำเนินคดีกับข้าราชการ เป็นประจำเป็นเรื่องปกตินะครับ ตรงนั้นไม่ต้องกังวล
อย่างนี้ครับเอาตรงๆเลยนะครับท่านเพื่อเพราะว่าสื่อมวลชนมาเยอะและถ้าผมพลาดคำถามนี้ก็จะพลาดเหมือนกัน เราขอแค่นี้ได้ไหมครับว่าภายในสิ้นเดือนนี้เนี่ยต้องมีอำนาจสืบสวนต่อคณะชุดนี้ในการเริ่มสืบสวน
ผมว่าน่าจะได้นะเพราะแค่อำนาจสืบ
แค่นี้เองครับ
คืออย่างนี้ครับเดี๋ยวพอเรารวบรวมข้อมูล จะมีการประชุมก่อน ภายในหนึ่งเดือนเนี่ยว่าเรา จะสามารถดำเนินการอย่างไรนะครับเพราะว่าอย่าลืมอย่างที่เรียนไปตั้งแต่คราวแรกว่า เราจะดำเนินการอย่างไรเนี่ย มันก็มีกฎหมายที่ต้องให้อำนาจเราเหมือนกัน ถ้ากฎหมายให้อำนาจเราเนี่ยท่านไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วงเนี่ยเราดำเนินการเต็มที่นะครับเพราะว่าถ้าเราดำเนินการโดยที่เราไม่มีอำนาจเราก็จะเป็นความผิดเสียเองนะครับ
บ้านบอกว่าต้องมีอำนาจตอนนี้รออำนาจจากใครครับ
เราต้องต้องพิจารณาข้อเท็จจริงแล้วก็มาประมวลว่าในข้อกฎหมายนั้นเนี่ยเปิดช่องให้เราทำอะไรได้บ้าง
ผมขออนุญาตนะครับ ท่านอธิบดีครับ ผมให้ดาบท่านไปแล้วนะครับก็คือในคดีที่สองที่ผมมีการร้องให้สืบสวนสอบสวนซึ่งเป็นความผิดเกี่ยวกับเจ้าที่รัฐนะครับซึ่งท่านมีอำนาจไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีของการแก้ไขคำฟ้องนะครับหรือว่าการรื้อฟื้นคดีแต่เราขอให้มีการดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องคือเจ้าหน้าที่รัฐนะครับเข้าข่ายทุจริตต่อหน้าที่ไหมหนึ่งห้าเจ็ดไหมสองร้อยไหมหนึ่งหกสี่ไหมอันนี้ท่านสามารถทำได้เลยครับในคดีที่สองส่วนคดีแรกเนี่ยโอเคมันอาจจะปิดที่ศาลนนทบุรีนะครับข้อกฎหมายเนื่องจากว่าสองคนแรกมีการตัดสินคดีแล้วนะครับมันอาจจะไม่สามารถทำได้หรืออาจจะไม่มีอำนาจอันนี้ผมไม่ว่ากันแต่คดีสองเนี่ยท่านมีอำนาจเต็มตัวเหมือนผมไปร้องปปปครับปปปถ้าผมไปร้องเลยเขาเขาก็ส่งภายส่งปปชภายในสามสิบวันนะครับเราก็เสียเปรียบเพราะเรายังไม่มีการสืบสวนสอบสวนที่เรามาร้องให้สืบสวนสอบสวนก่อนเนี่ยเพราะอยากให้ นะครับท่านอธิบดีเนี่ยนะครับใช้อำนาจของท่านเนี่ยออกเลขสืบสวนสอบสวนซึ่งถ้าพิสูจน์แล้วว่าไม่ผิด ก็ก็จบแค่นั้นเอง นะครับแฟร์ๆกัน
เรื่องที่สองมาลองเมื่อวันศุกร์เดี๋ยวจะรายงานขึ้นมาเดี๋ยวผมส่งที่นะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ถ้าผมมีอำนาจอนุมัติได้
นี่นี่คือสิ่งที่ผมให้อำนาจอยู่แล้วนะครับว่าท่านสามารถใช้อำนาจในในในฉบับที่สองได้เลยนะครับไอ้แรกไม่ว่ากันแต่สองเนี่ยมีอำนาจเต็มร้อยครับ
โอเคนะครับ ก่อนเสร็จสิ้นขอตัวแทนมิสแกรนด์ที่ไปจำลองขอมิสแกรนด์ฉะเชิงเทราก็ได้ พูดยังไงให้ท่านอธิบดี ได้จัดการเรื่องนี้หน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็หนูขออนุญาตเป็นตัวแทนนะคะ ในนามของ พี่ๆเพื่อนๆทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดที่มาในวันนี้นะคะ ก็ หนูเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ ได้ร่วมจำลองสถานการณ์นะคะ หนูก็อยากจะขอร้องนะคะ ในมุมของผู้หญิงนะคะ ซึ่งจริงๆทุกคนน่าจะทราบอยู่แล้วค่ะว่า เรามาทำคดีพี่แตงโมนะคะ ซึ่งพี่แตงโม เสียไปแล้วนะคะ แล้ว เขาอาจจะไม่ได้รับรู้แล้ว แต่ว่าหนูอยากให้ท่าน มองว่า คิดซะว่าพวกหนูเป็นเหมือนลูกสาว หรือว่า ถ้าเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวของท่าน หนูเชื่อว่าทุกคนจะต้องปกป้อง คนที่เรารัก คนในครอบครัวตัวเอง ขอร้องนะคะ ขอให้ท่าน รับไว้พิจารณาแล้วก็ดำเนินการอย่างรวดเร็ว เพราะว่าพวกหนูทุกคน มาที่นี่ก็เพื่อสิ่งนี้ค่ะ ทุกคนมาจากเหนือใต้อีสานคือมาไกลมากเลยค่ะ แล้วก็จริงๆต่อให้วันนี้ ไม่ได้เป็นนางงามกันทุกคนนะคะ หนูก็เชื่อว่าทุกคนติดตามคดีนี้อยู่ แล้วก็ ทุกคนฝากความหวังไว้กับท่านนะคะ แล้วก็ทางสำนัก ดี เอส ไอ ค่ะ
คุณครับก็ใน ฐานะของตัวแทนรัฐมนตรีและก็ตัวแทนกระทรวงยุติธรรมแล้วก็กรมสอบสวนคดีพิเศษ ทุกคำพูดทุกความต้องการนะฮะจะดำเนินการให้โดยรวดเร็วตามที่ท่านได้รับฟังขอบพระคุณครับ
กราบขอบพระคุณ ครับกราบขอบพระคุณ
โอเคครับ อย่างนั้นเดี๋ยวขอถ่ายรูปตรงนี้เลยสักรูปหนึ่งเชิญเลยครับ
ครับ
น้องๆครับ หันหน้าไปหาสื่อมวลชนด้านหน้า
โอเค
นะครับ ทุกคนหันเก้าอี้ได้เลยนะครับ แล้วก็นั่งลงนะครับ ไม่เป็นไร
น้องๆกลับเก้าอี้แล้วนั่งไหมครับจะได้ไม่บังทางข้างหลังนะครับกลับเก้าอี้